ครับสวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดทุกท่านนะครับ เกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากที่แพรวพราวนะครับ เพิ่นกะไลฟ์สดนะครับ ก็มีบางคำบางช่วงบางตอนนะครับ เพิ่นก็บอกแบบซี่ครับพี่น้องไปฟังก่อนเด้อนะครับ
ถ้าดูแล้วหมั่นไส้ดูแล้วอดไม่ได้ทนไม่ได้ก็ก้มกัดหีตัวเองนะคะ
ปาดนะครับเราก็บอกมาแบบซี่กับพี่น้องนะครับ FC นะครับก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับอ่าเพจดังนะครับ โดยเฉพาะเพจ Lady พรทิพย์นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมกับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ฟาดเดือดเลยนะครับพี่น้องนะครับอ่า Lady นะครับก็บอกว่าแบบนี้นะครับไปฟังกันก่อนครับ
น่ะสุขกี่โมงหืมหน้าตาคนมีความสุขเนาะแหมหน้าดำคล้ำเครียด โอ้โห มีความสุขมาก เออว่างๆนะมึงก้มลง แล้วเช็คตรงช่องแคบมึงด้วย
อาดพี่น้องนะครับฟาดกันเดือดครับมวยถูกคู่อีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่อ่าแพรวพราวนั่นก็บอกว่าเราเนี่ยก็มีความสุขดีประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ แล้วก็บ่ได้อยากบอกผู้นั้นผู้นี้ดอก ถ้าอยากเบิ่งเนี่ยก็เบิ่งโลดประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เลดี้ก็ฟาดกับแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ FC เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ยหน้าตาคนมีความสุขเป็นแบบซี่ตีนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าหน้าตาเราก็มองๆอยู่เด้ล่ะ เรามีความสุขแต่หน้ากล้องเท่านั้นละนะครับ แต่ว่า FC ทางฝั่งนั้นก็บอกว่าอ่ายินดีด้วยนะ รักกันนานๆนะครับ อีกหลายคนหลายท่านก็อยากให้มีน้องประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับคู่จิ้นนะครับ ก็เป็นคู่รักเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่ไลฟ์สดก็มี FC เข้าไปถามกับพี่น้องอ่าทางฝั่งของแพรวพราวนะครับ เพิ่นก็ฟาดกับเดือดเลยพี่น้องนะครับ ไม่รู้ว่าไปถามแทงใจดำหรือเปล่านะครับพี่น้องนะครับ FC ทางฝั่งของ Lady นะครับก็เข้าไปตอบคอมเมนต์เยอะมากนะครับ บางคนก็บอกว่าใส่ใส่หน้าตาคนมีความสุขแบบซี่ตีนะครับ บางคนก็บอกว่าสงสารแต่น้องนาริตะนะครับเพิ่งเห็นหน้าตาเศร้าๆบอสบิ๊กเอาไปลงนะครับ สงสารพ่อสุดๆนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเว้าแต่คำหยาบเนาะบ่มีมารยาทนะครับ บางคนก็บอกว่าหน้าตาอมทุกข์คักเนาะนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าอ่าพูดไม่ดีเลย ไม่น่ารักเลย อุตส่าห์ ติดตามมาตั้งนานนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าทุกมื้อนี่ฟาดเดือดเลยเนาะบ่สนไผเนาะนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่มี FC เขาไปถามเนี่ย แพรวพราวก็ฟาดกลับเดือดครับพี่น้องนะครับอ่าเว้าไปก็สิยาวครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากอีกรอบนึงครับ ส่วนคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ